สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัดเลือดปลาทับทิมให้ชมกันครับ ก่อนอื่นเรียนอย่างนี้ครับว่าการอัดเลือดปลากับการทำอิเคจิเมะนั้นคนละเรื่องกันครับอิเคจิเมะเป็นเรื่องของศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการปลิดชีพปลาให้ตายอย่างเฉียบพลันครับ ส่วนการอัดเลือดปลาเนี่ยเป็นการที่ ทำให้ เนื้อปลาเนี่ยคงความสดได้นานครับ ถามว่าทำไมเราต้องอัดเลือดปลาครับ เพราะว่าเลือดปลาเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดแบคทีเรียครับ แบคทีเรียตัวนี้เองทำให้เนื้อปลาเน่าเสียง่ายนะครับ แล้วก็เกิดกลิ่นคาว ครับ การที่เราเอาเลือดปลาออกจากตัวปลาให้ได้มากที่สุดเนี่ย ก็จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยคงความสดได้นานครับ นะครับ แล้วก็ เก็บไว้ได้นานด้วยเช่นกันครับ ก็เริ่มต้นจากการ ขอดเกล็ดแล้วก็ขูดเมือกปลาออกเหมือนทุกครั้งที่ผมทำครับ ทีนี้ขั้นตอนการ อัดเลือดปลาเนี่ยเราจะต้องเปิดช่องทางในการอัดเลือดปลาออก2ช่องทางครับ ช่องทางที่1ก็คือบริเวณเหงือก ด้านในซึ่งอยู่ส่วนบนอยู่ติดกับกระดูกสันหลังครับ ช่องทางที่2บริเวณหางครับ ตรงโคนหางใช้ด้านหลังสุดของมีดสับเข้าไปที่กระดูกสันหลังครับ จากนั้นก็ใช้น้ำครับ ใช้น้ำที่ต่อสายยางเนี่ยอัดเข้าไปบริเวณที่เราเฉือน ช่องเหงือกครั้งแรกครับ น้ำอย่าเบาเกินไปแล้วก็ไม่แรงเกินไปนะครับ ก็อัดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เลือดก็จะออกมาทางเส้นเลือดใหญ่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งอยู่ด้านท้าย นะครับ ตรง ขั้นตอนนี้ต้องระวังครับ การอัดเลือดปลาตรงนี้ถ้ารู้สึกได้ว่าเนื้อปลามันเต่งขึ้นมา มันบวมขึ้นมา ต้องถอยครับ ถอยสายยางออกนิดนึง ไม่งั้นเนื้อปลาเนี่ยภายในอาจจะได้รับความเสียหายฉีกขาดได้ครับ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาทะเลครับ ถ้าปลาทะเลโดนน้ำจืดนี่ก็คือคาวเลยนะครับ มันไม่ถูกกับน้ำจืดครับ นี่ครับ ก็อัดจนกระทั่งได้น้ำใสๆออกมาเลยครับ ครับ ก็หลังจากนั้นก็เราก็มาจัดการกับ เลือดที่อยู่ส่วนอื่น แต่ก็อยู่ภายในตัวปลาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณเหงือกครับ เหงือกนี่ตัวดีเลยนะครับ เพราะว่าเลือดไปสะสมอยู่ที่นั่นเยอะมาก ไปหล่อเลี้ยงที่นั่นเยอะมากครับ จากนั้นก็เปิดช่องท้องครับ เปิดช่องท้องช่องแรกเอาเครื่องใน ตับไตไส้พุงของปลาออกมาครับ จากนั้นแล้วล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เปิดช่องท้องภายในอีกช่องหนึ่งครับ มันจะมีพังผืดขวางอยู่ ใช้ใบมีดกรีดลงไป ในช่องท้องภายในตรงนั้นเนี่ยครับ หรือเรียกว่า fish abdomen นะครับ ก็ กรีดพังผืดแล้วก็เอาแปรงขัดขัดถูถูภายในครับ ซึ่งมีทั้งเลือดมีทั้งเมือกอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอให้ ทานปลาอย่างอร่อยครับผม ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณครับ คุณกสิดิตบุญคง หรือผมเรียกว่าคุณเอกประมงแล้วกันครับ ก็คอยช่วยเหลือคอยแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศัพท์เทคนิคที่เกี่ยวกับปลาครับ ซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับขอบ